ภารกิจสุดระห่ำการต่อสู้กับเหล่าทรชนคนทำลายชาติจากนายร้อยตำรวจหนุ่มและผองเพื่อนผู้ผันตัวเองไปสู่การเป็นตำรวจตระเวนชายแดนในยุคก่อตั้งและต้องเผชิญภัยที่มองไม่เห็นทั้งจากอริราชศัตรูและการวางเฉยรวมทั้งความย่อหย่อนต่อหน้าที่ของเหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เอง รางวัลหนังสือดีเด่นประจำปีพุทธศักราช 2523 จากคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินี่คืออีกหนึ่งสุดยอดผลงานจากศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2541 นายตำรวจนักเขียนพลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชร ลว.สุดท้าย การปะทะด้วยคารมกับนายพันตำรวจโทพหลครั้งนั้นแม้ว่าฝ่ายที่มียศและตำแหน่งต่ำกว่าจะไม่กล้าโต้ตอบรุนแรงด้วยประการใดแต่วีก็ไม่ได้สบายใจเลยเขารู้ดีว่าเขารู้แก่โทสะจริตใช้ถ้อยคำรุนแรงเอากับผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางคนใหม่ไปโดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์สมบูรณ์ หลังจากที่ผลุนผันจากค่ายมาเขารู้สึกว่าอารมณ์ค่อยคลายความร้อนแรงลงแล้ววีเกือบจะย้อนกลับไปขอโทษนายพันตำรวจโทพหลแต่เมื่อคิดถึงผ้าพันคอสีฟ้าสดรอบคอของนายตำรวจผู้นั้นกับทรงผมที่มีลักษณะไม่สมกับความเป็นตำรวจของเขาด้วยแล้ววีก็สิ้นศรัทธาที่จะขอโทษขอโพยเขากลับรู้สึกสมใจที่ได้แสดงทัศนะของตนให้ประจักษ์และปลงใจที่จะรับผลของการแสดงทัศนะไม่ว่าผลจะมาในรูปใด วีไปเยี่ยมและอำลาเพื่อนข้าราชการและพ่อค้าที่เขารู้จักสนิทสนมเป็นพิเศษเพียงไม่กี่คนและปฏิเสธไม่ยอมให้ผู้ใดเลี้ยงส่งหรือแม้แต่ไปส่งเขาที่สถานีรถไฟแล้วก็เดินทางกลับพระนครอย่างเงียบๆในตำแหน่งประจำกองบัญชาการตำรวจภูธร 2-3 สัปดาห์แรกวีไม่มีอะไรจะทำและเพราะเหตุนั้นนายพันตำรวจเอกหนุ่มจึงรู้สึกกลัดกลุ้มจนแทบจะทนไม่ได้ เวลาเช้า 8:30 น.วีไปลงชื่อในสมุดลงเวลาทำงานของข้าราชการที่กองบัญชาการตำรวจภูธรแล้วก็ยืนลี่ๆของขวางอยู่โดยไม่มีผู้ใดสนใจนอกจากเพื่อนร่วมรุ่นและต่างรุ่นจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจที่มีตำแหน่งหน้าที่หรือราชการต้องผ่านไปมาที่กองบัญชาการ บางคนแสดงความมีน้ำใจด้วยการเชิญวีไปนั่งในสำนักงานของตนแต่ไม่ช้าวีก็ต้องลาและลุกออกมาเพราะรู้สึกว่าไม่แต่เพียงไร้ประโยชน์เท่านั้นแต่ยังอาจทำลายสมาธิหรือเป็นอุปสรรคของการทำงานของเพื่อนด้วย เมื่อไม่รู้ว่าจะทำอะไรวีก็ออกจากกองบัญชาการตำรวจภูธรไปยังห้องสมุดต่างๆในกรุงเทพรวมทั้งหอสมุดแห่งชาติห้องสมุดของสำนักข่าวสารอเมริกันสำนักงานแถลงข่าวอังกฤษตำราใหม่ๆในห้องสมุดเหล่านั้นช่วยให้วีลืมความกลัดกลุ้มลงได้วีตั้งอกตั้งใจอ่านหนังสือเหล่านั้นอย่างตะกุมตะกามบางทีเมื่อรู้สึกเบื่อห้องสมุดเขาก็ไปเลือกซื้อหนังสือประเภทที่หาไม่ได้ในห้องสมุดจากร้านขายหนังสือต่างๆ ใกล้เวลาเลิกงานวีจึงย้อนไปกองบัญชาการตำรวจภูธรเพื่อลงเวลากลับในสมุดลงเวลา ทุกครั้งที่จะหลดปากกาลงหน้ากระดาษในสมุดเล่มนั้นเพื่อลงชื่อและลงเวลาไปหรือกลับก็ตามนายตำรวจหนุ่มรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังลงชื่อในเอกสารเท็จฉบับหนึ่งฉ้อโกงทรัพย์สินของทางราชการหลายครั้งที่เขาเกือบจะขว้างปากกาทิ้งเราเดินเข้าไปหาผู้บัญชาการตำรวจภูธรและขอลาออกจากราชการแต่แล้ววีก็เปลี่ยนใจเมื่อคิดได้อีกว่าเขามิได้ทำความผิดใดๆและคำสั่งให้เขาฉ้อโกงนั้นเป็นคำสั่งของกรมตำรวจเพื่อนที่เคยร่วมงานและตำรวจที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขามาก่อนในกองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดนต่างแสดงความเสียใจและเห็นใจโดยการเขียนจดหมายถึงเขาบ้างเชื้อเชิญให้เขาไปร่วมในกิจกรรมต่างๆของตำรวจชายแดนบ้าง วีเลือกรับเชิญแต่เฉพาะงานที่เขาเห็นว่าสำคัญและเป็นเกียรติหรือให้กำลังใจแก่ตำรวจชายแดนเท่านั้นเช่นงานมอบประกาศนียบัตรแก่ตำรวจที่สำเร็จการศึกษาอบรมงานประดับปีกพลร่มรุ่นใหม่และที่เขารู้สึกว่าสำคัญที่สุดคืองานศพตำรวจที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่ ในงานต่างๆเหล่านั้นวีได้พบกับผู้บังคับบัญชาตำรวจชายแดนหลายคนซึ่งแสดงความปรารถนาออกมาอย่างโจ่งแจ้งที่จะเห็นเขากลับไปเป็นตำรวจชายแดนอีกแต่ในขณะเดียวกันทุกคนก็กล่าวหรือแสดงอาการให้เขาทราบหรือตระหนักดีว่ายังมีอิทธิพลเหนือกว่าบางอย่างที่กีดขวางมิให้การดำเนินการโยกย้ายหวีกลับไปอยู่ยังกองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดนเป็นไปได้ในขณะนั้น งานอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยเหนี่ยวรั้งไม่ให้กลุ้มใจจนเกินไปก็คือการสอนและบรรยายตามโรงเรียนตำรวจต่างๆทั้งในพระนครและต่างจังหวัดซึ่งมิได้รับความกระทบกระเทือนเฉพาะการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งและสังกัดของวี งานดังกล่าวทำให้วีมีโอกาสเดินทางไปในภาคต่างๆของเมืองไทยได้พบและสนทนากับตำรวจภูธรตำรวจชายแดนตลอดจนตำรวจหน่วยอื่นๆซึ่งตามปกติเขาจะไม่มีโอกาสได้พบและพูดจาด้วยทำให้วีได้เรียนรู้ทั้งสถานการณ์ในภาคเหล่านั้นและความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่แท้จริง เพราะเหตุนั้นเองวีจึงทราบมาโดยตลอดว่าคอมมิวนิสต์ไม่ได้ยับยั้งหรือลดละการคุกคามเมืองไทยเลยทั้งในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคใต้ดูเหมือนว่าโจรคอมมิวนิสต์จะยิ่งกำเริบเสิบสานและแผ่ขยายงานผลาญชาติของมันกว้างขวางออกไปอีก กองกำลังติดอาวุธประชาชนได้รับการเลื่อนฐานะขึ้นเป็นกองทัพปลดแอกประชาชน วีศึกษากลวิธีของคอมมิวนิสต์มามากและนานพอที่จะรู้ว่าการเลื่อนฐานะนั้นอาจเป็นเพียงกลวิธีโฆษณาข่มขวัญให้เข้าใจว่าพรรคคอมมิวนิสต์ปฏิบัติงานสำเร็จและได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมากพอจนสามารถตั้งกองทัพได้ทั้งๆที่ความจริงแล้วอาจจะยังคงเป็นเพียงกองโจรที่เล่ร่อนคอยซุ่มโจมตีหรือรังควานกำลังทหารตำรวจที่น้อยกว่าหรือที่ประมาทเท่านั้น วีสังเกตด้วยว่าทั้งๆที่มีรายงานข่าวเจ้าหน้าที่เหยียบกับระเบิดของโจรคอมมิวนิสต์หรือถูกโจรคอมมิวนิสต์ซุ่มโจมตีจนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอยู่ตลอดเวลาแต่พฤติการที่นำไปสู่ความพลั้งเผลอจนต้องเสียทีแก่พวกโจรคอมมิวนิสต์ก็เกิดขึ้นมิได้ขาด หน่วยลาดตระเวนชอบเดินไปตามทางที่ชาวบ้านใช้อยู่ตามปกติ หน่วยลาดตระเวนเดินไปและกลับตามเส้นทางเดิม ชุดปฏิบัติการที่ออกกวาดล้างโจรคอมมิวนิสต์แต่ไม่ปกปิดความเคลื่อนไหวของตนเองตำรวจที่อยู่ในฐานปฏิบัติการแต่กินอยู่ประหนึ่งอยู่ในสโมสร วีทราบเรื่องเหล่านั้นด้วยความวิตก เขาเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าความหย่อนยานปราศจากความเฉลียวใจและความระมัดระวังตัวเช่นนั้นสะท้อนให้เห็นความเสื่อมหรือไร้สมรรถภาพของผู้บังคับบัญชาไม่ใช่แต่เพียงระดับหนึ่งระดับใดแต่หมายถึงทุกระดับ วีเชื่อว่าถ้าผู้บังคับบัญชาชั้นสูงสั่งการแล้วไม่ละเลยหรือทอดทิ้งหากแต่คอยติดตามตรวจตราเป็นครั้งคราวผู้ใต้บังคับบัญชาหรือผู้บังคับบัญชาชั้นรองลงไปก็คงจะตั้งอกตั้งใจหรือพยายามปฏิบัติตามคำสั่งซึ่งจะเป็นผลให้ความประมาทหรือพลั้งเผลอลดน้อยลง ความประมาทหรือพลั้งเผลอของตำรวจในสนามนั้นวีรู้จากประสบการณ์ว่าสืบเนื่องมาจากความจำเจหรือความเคยชิน เมื่อแรกทุกคนตื่นตัวและคอยระมัดระวังภยันตรายรอบตัวอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อภยันตรายเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นมิหนำซ้ำผู้บังคับบัญชาเหนือตนขึ้นไปยังละเลยหรือทอดทิ้งไม่ได้มีการตรวจตราเอาเสียเลยความตื่นตัวความระมัดระวังนั้นก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงจนกระทั่งเมื่อเกิดอันตรายขึ้นตำรวจไม่สามารถที่จะป้องกันต่อสู้ได้อย่างเต็มภาคภูมิเป็นเหตุให้ถึงชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บกันมาก สิ่งที่วีสังเกตต่อไปด้วยความวิตกอย่างยิ่งก็คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นติดต่อกันโดยเกือบจะไม่ขาดระยะนั้นทำให้ขวัญของตำรวจตกต่ำลงมาก เมื่อวีดำรงตำแหน่งผู้บังคับค่ายพระยอดเมืองขวางนั้นเขาไม่ยอมให้ความเศร้าโศกอันเนื่องมาแต่การสูญเสียตำรวจผู้เป็นญาติมิตรกินเวลานานฝ่ายที่มีหน้าที่ในการจัดพิธีศพทำหน้าที่ของตนไปทางหนึ่งส่วนอีกทางหนึ่งผู้บังคับบัญชาซึ่งมักจะได้แก่วีเองหรือนายตำรวจผู้เป็นหัวหน้าฝ่ายอำนวยการที่3ซึ่งรับผิดชอบในยุทธการและการฝึกดำเนินการฟื้นฟูหรือทำลงขวัญของตำรวจในทันทีค่ายพระยอดเมืองขวางมีคติอยู่ข้อหนึ่งคือ แม้แต่ความเสียเปรียบหรือความพ่ายแพ้ของตนเองก็ต้องนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าวีปิดบังหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงอ้างเอาความปราชัยว่าเป็นชัยชนะตรงกันข้ามวียอมรับในความพ่ายแพ้ของตำรวจชายแดนในบังคับบัญชาแต่ไม่มัวกอดเข่าเป็นทุกข์และคอยความพ่ายแพ้คราวต่อไป วีและนายตำรวจเพื่อนร่วมงานจะช่วยกันชี้ให้ตำรวจอื่นๆและเห็นความบกพร่องซึ่งนำไปสู่ความพ่ายแพ้นั้นและชี้ให้เห็นด้วยว่าความบกพร่องเหล่านั้นอาจป้องกันหรือแก้ไขได้อย่างไร ในขณะเดียวกันเมื่อเป็นฝ่ายมีชัยเหนือศัตรูวีก็จะรีบชี้แจงให้ตำรวจเข้าใจทันทีว่าอะไรเป็นเหตุให้ตำรวจได้รับชัยชนะและสิ่งนั้นสมควรที่ตำรวจจะยึดถือปฏิบัติต่อไป แต่การฟื้นฟูหรือทำลงขวัญเช่นนั้นก็กระทำกันเป็นการภายในในค่ายพระยอดเมืองขวางเท่านั้นวีทราบว่าหน่วยตำรวจและทหารบางหน่วยใช้วิธีคล้ายๆกันแต่ก็มีเพียงส่วนน้อยส่วนใหญ่ปล่อยให้เหตุการณ์เป็นไปตามยถากรรมและอาจเป็นด้วยเหตุนั้นกำลังใจของตำรวจจึงตกต่ำลงดังที่เขาได้ประจักษ์ สิ่งหนึ่งที่รบกวนจิตใจวีเป็นอันมากคือความรู้ตัวว่าไม่สามารถจะช่วยเหลือตำรวจได้ด้วยวิธีอื่นใดนอกจากการปลอบโยนซึ่งบางครั้งแม้แต่ผู้ปลอบโยนเองก็ไม่แน่ใจว่าสมเหตุสมผลหรือมีน้ำหนักเพียงใดในการให้กำลังใจแก่ตำรวจนั้นวีพยายามชี้ให้เห็นภัยที่ลัทธิคอมมิวนิสต์มีต่อเมืองไทยหรือชาติไทยซึ่งไม่สู้ยากเย็นอะไรนักเพราะมีเอกสารอ้างอิงและรายงานเหตุการณ์จริงๆในประเทศอื่นที่อาจยกเป็นอุทาหรณ์ประกอบได้มากมาย แต่เมื่อถึงวิธีต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์และต้องเรียกร้องให้ตำรวจเสียสละเพื่อบ้านเมืองวีรู้สึกว่าเขาทำได้ด้วยความไม่สนิทใจเพราะเขารู้ดีว่ายังมีคนอีกเป็นจำนวนไม่น้อยบางคนเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ทำตัวตรงกันข้ามกับความเสียสละที่เขากำลังเรียกร้องจากตำรวจผู้น้อย แต่วีก็ไม่ยอมจำนนง่ายๆเขายอมรับว่ายังมีผู้ใหญ่ที่เห็นแก่ตัวและยังเห็นกับความสุขสำราญของตนเองและวงศาคณาญาติโดยไม่ยอมรับรู้ในชะตากรรมของบ้านเมืองที่กำลังถูกคุกคามอยู่แต่เขาก็ชี้ตำรวจเห็นและเอาอย่างผู้ใหญ่อีกพวกหนึ่งซึ่งตั้งหน้าตั้งตารับราชการและปฏิบัติหน้าที่ของตนโดยไม่เห็นแก่สินจ้างรางวัลหรือบำเหน็จไม่ว่าในรูปแบบใด ผู้บังคับบัญชาประเภทหลังนี้แม้จะมีจำนวนไม่มากนักแต่ก็มีพอชี้ให้เห็นเป็นตัวอย่างได้บางคนดำรงยศถึงขั้นนายพลและมีตำแหน่งเทียบเท่ารองผู้บัญชาการหรือผู้ช่วยผู้บัญชาการแต่ยังมีเวลาที่จะออกไปคลุกคลีและเสี่ยงอันตรายอยู่กับนายสิบพลตำรวจในสนามบางคนหมกมุ่นอยู่แต่กับราชการกระทั่งถูกกล่าวหาว่าทอดทิ้งไม่เอาใจใส่ครอบครัวเกิดเป็นคดีหย่าร้างกับภรรยาอย่างน่าสลดใจ เกือบ1 เดือนหลังจากที่วีย้ายไปประจำกองบัญชาการตำรวจภูธรวีก็ได้พบกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรโดยบังเอิญ เช้าวันนั้นวีไปลงชื่อในสมุดลงเวลาที่กองบัญชาการเสร็จแล้วก็เตรียมจะออกไปข้างนอกเขายังไม่แน่ใจนักว่าจะไปห้องสมุดหรือจะไปเลือกซื้อหนังสือตามร้านขณะที่ลงบันไดไปยังชั้นล่างของตึกกองบัญชาการนั้นนายพลตำรวจโทผู้ดำรงตำแหน่งสูงสุดในกองบัญชาการตำรวจภูธรเดินสวนทางขึ้นมาวีหยุดก้มศีรษะคำนับอีกฝ่ายหนึ่งหยุดชะงัก นั่นคุณจะไปไหนวีผู้บัญชาการทักเขาอย่างสนิทสนมวีเคยร่วมงานกับเขามาหลายครั้งตั้งแต่เขายังดำรงตำแหน่งต่ำกว่านั้น ยังไม่ทราบเลยครับผมวีตอบตามตรงอ้าวนายพลตำรวจโทอุทานเป็นข้าราชการในเวลาราชการไม่ทราบว่าจะไปไหนจะทำอะไรมันจะใช้ได้หรือ